มากนะครับ แต่ถ้าวันไหนถ้าเราแต่งหน้าหนักนิดนึง
อืม
หรือว่าใช้ makeup ที่เป็นไม่ใช่ water base แต่เป็นพวกที่เป็น oil base
ครับ
นะครับหรือว่าพวกที่เป็นกันน้ำอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้จะ perfect มาก
อ่ะก็เหมาะกับที่อะไรที่มันล้าง
ใช่
แรกเลยครับต้องบอกก่อนว่าย้อนเท้าความไปสมัยแบบตั้งแต่เด็กเลยเราจะเป็นคนที่อินกับการล้างหน้ามากเพราะว่าคุณแม่เป็นคนที่บอกว่าเวลาเราแต่งหน้าเนี่ยเราต้องล้างให้สะอาด
ยากๆจ้ะ ครับ อืม จ้ะทุกคนเข้าใจเนาะมันเป็นเวลาแบบ prime time แล้วรถมันอาจจะติดนิดนึงนะครับมันก็เลยอาจจะมีแบบเรื่องราวของเสียงบ่งเสียงหวออะไรนิดหน่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพูดให้เสียงดังขึ้น
อาจจะ
จริงๆอย่างที่ทุกคนบอกนะครับว่าผมว่าพื้นฐานของการดูแลตัวเองมันคือการ clean หน้าครับเพราะว่าด้วยความที่เราทำงานทุกวันต้องแต่งหน้าทุกวันเนี่ยเราต้อง clean หน้าตัวเองให้สะอาดด้วยแต่ว่าคนพบปัญหาครับบางครั้งเนี่ยเราใช้ cleansing แล้วมันจะทำให้ผิวหน้าของเราแห้ง
ครับ
ซึ่งตะกี้เนี่ยพี่น้องฉัตรโอ้โหเรียกยากเหมือนกันนะ
อืม
<laughs> ซึ่งตะกี้เนี่ยพี่น้องฉัตรได้บอกว่าตัว DERMACTIONPLUS เนี่ยเขามีการบำรุงด้วยก็เลยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับเราดีครับ
ครับ จ้ะ ครับผมซึ่งน้องๆทั้งสองคนทั้งเฟิร์สข้าวตังเนี่ย
ครับ
ทำงานวันหนึ่งคือเยอะมากแล้วบางทีต้องแบบต้องแต่งต้องลบต้องแต่งต้องลบอย่างเงี้ยเคยเจอหนักๆสุดๆอย่างเงี้ยต้องแต่งหน้าลบหน้าวันหนึ่งกี่รอบ
เป็นเรื่องที่ง่ายมากเลย เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตของเราปกติในทุกๆวันนะครับ แต่หลาย ๆ คนเนี่ยเวลาแต่งหน้าแล้วอาจจะชอบใช้สบู่ล้างหน้า ใช้แค่โฟมล้างหน้า ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันไม่ได้เป็นการล้างเครื่องสำอางโดยตรง และสมัยนี้ครับต้องบอกก่อนเลยว่าเครื่องสำอางเนี่ยเขามีนวัตกรรมและเขาเรียกว่า มันไปไกลมากแล้วอะแล้วเราก็เลยอยากให้ทุกท่านนะครับใส่ใจในเรื่องของการดูแลผิว และผลิตภัณฑ์ cleansing ตัวนี้ครับจะบอกว่าเป็น cleansing ที่น้องฉัตรคิดค้นมา เพื่อการล้างเครื่องสำอางโดยเฉพาะ ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราอะแต่งหน้าแล้วล้างแค่โฟมหรือสบู่ปกติมันไม่ออกนะครับเพราะว่าเครื่องสำอางเนี่ยมันมีความติดทนมาก ดังนั้นนะครับเราควรที่จะใช้ผลิตภัณฑ์นะครับเป็นพวก cleansing เช่นถ้าเกิดใครนะฮะที่เป็นคนแต่งหน้าแบบเบาบางนะครับแต่งหน้าแบบ everyday look เราก็จะใช้เป็นตัวเนื้อ emulsion เพราะว่ามันจะเป็นการที่แบบทำให้เวลาที่เราล้างหน้าไปนอกจากที่สะอาดล้ำลึกแล้วเนี่ยมันจะเหมือนการที่เราได้ผ่อนคลายไปด้วยในตัวแต่ถ้าเกิดใครที่แต่งหน้าแล้วใช้เครื่องสำอางที่มันมีความ
ครับ
waterproof มีความแบบติดทนมาก โอ้โห เอาชะแลงมางัดก็ไม่ออกนะคะ ต้องบอกเลยว่าเราควรที่จะใช้เป็นสูตรครีม เพราะว่าสูตรครีมตัวนี้มันจะมีตัวในเรื่องของการละลายเมคอัพได้อย่างดีหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าเวลาเราใช้พวกตัวเนื้อครีมหรือ
ครับ
emulsion เนี่ย เราจำเป็นต้องล้างน้ำเปล่าไปเลยไหมถ้าเอาเป็นตัวน้องฉัตรเองนะคะ
อืม
น้องฉัตรแนะนำว่าเราควรจะใช้สำลีในการเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าให้ออกหมดจดก่อน
ครับ อืม
เพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการที่เราจะล้างเครื่องสำอางครับ มันไม่ใช่การที่แบบเอาน้ำเปล่าอยู่ดีไปล้างออกด้วยน้ำมันได้ น้ำมันกับน้ำเปล่ามันเป็น base คนละ base กัน ดังนั้นเราควรจะเช็ดน้ำมันออกก่อนแล้วค่อยล้างหน้าในขั้นตอนต่อไป
ใช่ ครับผม
นะครับหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ล้างหน้า ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ล้างเครื่องสำอางนะครับ
อืม ขอเสียงปรบมือด งๆด้วยนะครับให้กับแพรรี่ in Wonderland น้องแพรรี่ของเรา แต่วันนี้ดูเผินๆไม่เหมือนแพรรี่นะเหมือนใครเหมือนลิซ่าไหมเหมือนลิซ่าแบล็คพิงค์เลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่า cover มาเป็นน้องลิซ่าเลยนะครับ
ถ้าเป็น ตัวกันแดดหรือว่าเป็นแป้งเบาบางนะครับในการที่แบบว่าแต่งหน้านะครับตัวนี้ก็จะล้างออกได้อย่างง่ายดาย
จ้ะ เบาๆสวยใส
ใช่แต่ถ้าบางคนนะครับที่ อยากล้างเหรอ <laughs> แต่ถ้าบางคนนะฮะที่แบบว่าเป็นชอบแต่งหน้านะครับใช้พวกอายไลเนอร์นะครับหรือว่ารองพื้นที่มันมีความกันน้ำนะครับแล้วมันล้างออกยากมากๆก็ควรจะใช้
จ้ะ
หน้าน้องฉัตรออกนะคะ
จ้ะจ้ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นความกรุณานะครับแปะไว้ที่กระจกก็ได้นะครับจะได้ส่องหน้ามีน้องฉัตรอยู่ตลอดเวลา
จะได้เหมือนมีน้องฉัตรคอยสอนอยู่ตลอดเวลา
แต่บางท่าน ถูกต้องเป็นการระลึกถึงนะฮะแต่บางท่านก็อาจจะทิ้งถังขยะนะครับก็เป็นคนเสียดายไง
แปะไว้ที่ขวดแหละ
ใช่เรานึกถึงวันวาเลนไทน์แล้วเราชอบแปะที่อกเราก็จะแปะที่อกแบบนี้
ย้อนกลับไปคำพูดน้องฉัตรจ้ะ
ขออนุญาตแฟนคลับด้วยพี่มีแฟนแล้วนะครับ
มีแฟนแล้วเนาะ ไม่เป็นไร
จริงๆ
นะครับ
น้องดูถนอมผิวมากเลยอ่ะ
ใช่ ดีเช็ดเบาๆเราอยากรู้ว่าจะหลุดไหม
เอ้ยน้องดูตั้งใจกว่าเรียนหนังสืออีกอะ
สุดๆอ่ะ
น้องดูเหมือนการทำแบบประติมากรรมในการปั้นนึกออกไหม
คือเขาเช็ดเบามากเลยนะ
อ่ะ หลุดอ่ะเบามากนะฮะหลุดอ่ะตรงนี้อีกเอาตรงลิปสติกตรงนี้เข้าตัง
เช็ดเบามากเห็นไหมยังหลุดออกมาเลยนะครับ เขาตังมาลูก
ขออนุญาตครับ
ค่ะอุ้ยเขาตังสุภาพ
ตรงไหนนะครับ
ตรงนี้นะเข้าตังเข้าตังเช็ดได้ไหมเดี๋ยวพี่สอนเช็ดก็ได้เข้าตังจับตรงนี้นะแล้วเข้าตังก็เช็ดเอา
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ได้หรอ เนี่ย
ออกจริง
เนี่ย
พวกเราเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยอ่ะ
แล้วเราชอบแย่งกันด้วยไงฉันเข้าใจไหม
เอาปล่อยยิงฉุบกันไหมล่ะ
แล้วทั้งคู่ต่างมีแฟนแล้วด้วยนะชอบตรงเนี้ย
ใช่ไหม เวลาเรามีแฟนเราต้องรักแฟนให้มากๆนะครับ
ใช่แล้วเราก็มาหาเศษหาเลยเอาแบบนี้ครับ
อันนี้ให้ดูไว้ อุ้ยยังไงนะ
เสร็จแล้วเหรอ
ไหนพี่ดูสิ่งที่เช็ดออกมาเมื่อกี้นี้
เปล่าครับ นี่ครับเช็ดออกมา
อ๋อ
อันนี้จากหน้าเฟิร์สครับ
นี่นะครับ นะฮะ
ครับ
มีใครอยากจะ test ลบหน้าไหมครับเชิญมาด้านหน้าได้นะฮะ
มีไหมคะ
มีใครเป็นหน่วยกล้าตายอยากจะ test ลบเครื่องสำอางไหมครับ
เดี๋ยวเขาตังลบให้ครับ
อ๋อไม่มีเดี๋ยวเขาเห็นความจริงเนาะเดี๋ยวเขาเห็นหน้าสดเขาบอกว่าเวลาดูผู้หญิงให้ดูเวลาเราหน้าสด
ครับ จ้ะ
ซึ่งเวลาหันไปเนี่ยบอกเลยว่าทุกคนหน้าสดก็สวยแน่นอน
แล้วเนื้อครีมอะครับเขาดูเย็นแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ
ครับ
relax ผิวมากๆเลยใช่ครับ
ครับผม และที่สำคัญเนี่ยพอเรานวดเราวนไปมันเช็ดออกด้วยสำลีเบาๆก็คือ
ใช่ครับก็สะดวกมากออกง่ายมากครับใช่
ง่ายเลยถูกไหม นะครับขออนุญาตถามเจ้าตัวแพรรี่หน่อยนึงดีกว่านะครับว่าแพรรี่จ๋าหลังจากที่เราเอ็กน้องฉัตรออกไปเนี่ยความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
อันนี้ให้พูดความรู้สึกจริงเลยใช่ไหมคะ
ความจริงจ้ะ
จริงๆเลยนะ คือจะบอกว่าเมื่อกี้รู้สึกแบบเคลิ้มมากจริงๆ คือรู้สึกเหมือนทำ home spa อยู่อ่ะ คือชอบ
พี่เชื่อจากเพราะหน้าหนูคือฟินมาก
มากค่ะ ก็คือจริงๆชอบที่เขาแบบบำรุงหน้าไปด้วยเมื่อกี้แบบรู้สึกเลยว่านุ่มมากแล้วก็เนี่ยพอสัมผัสผิวอ่ะมันไม่แบบมันไม่ได้แห้งคือแบบหลายๆตัวที่ล้างเครื่องสำอางเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราแห้งนะคะทุกคนซึ่งก็เป็น
จ้ะ ครับ จ้ะ
cause ของการให้หน้าเราแบบ aging ด้วย
อ่า
เออซึ่งพอตัวเนี้ยมันชุ่มชื้นบำรุงผิวไปด้วยแล้วก็ชอบกลิ่นมาก
ครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ทางน้องฉัตรกับทางวสันต์นะครับอันนี้เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกเลยนะครับ ซึ่งถ้าไม่ดีจริงนะครับ หรือว่าผลิตภัณฑ์ไม่มีคุณภาพนะครับ น้องฉัตรจะไม่สามารถที่จะเอาไปประสบการณ์ จากการเป็นช่างแต่งหน้ากว่า 20 ปีในวงการนะครับหลายๆคนอาจจะถามว่าน้องฉัตรเริ่มแต่งหน้าตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะครับน้องฉัตรเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ 13 นะครับดังนั้น 20 ปีเนี่ยน้องฉัตรเอามาการันตีได้เลยนะครับว่าการที่ได้ร่วมงานกับทางวสันต์นะครับแล้วก็ DERMACTIONPLUSXNONGCHAT นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมากๆและอยากให้ทุกท่านนะครับ นอกจากการที่เราจะใส่ใจในเรื่องของเทคนิคการแต่งหน้าแล้ว เราอย่าลืมใส่ใจในเรื่องของการล้างเครื่องสำอางด้วย และสำหรับใครนะคะที่มีแฟนนะครับน้องฉันแนะนำเลยหนึ่งเทคนิคนะครับ เรานำคุณแฟนนะครับ มาล้างหน้าร่วมกันรับรองว่ามันจะทำให้เรานะครับมีเขาเรียกว่า
จ้า
enjoy ด้วยมีกิจกรรม
กิจกรรม
เกือบเผลอตอบแล้ว
เกือบเผลอตอบนะครับ
ครับก็ฝากเรื่องของการดูแลผิวนะครับอย่าลืมว่าการที่ผิวจะดีนะครับมันเริ่มจากการทำความสะอาดผิวจริงๆนะครับและยิ่งถ้าเกิดว่าการที่เราต้อง wear makeup นะครับใช้ makeup เนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ล้างหน้าให้สะอาดนะครับเรื่องการล้างอย่างไรใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเนี่ยเราพูดกันเยอะแล้วนะครับก็ฝากไว้อีกทีหนึ่งว่า DERMACTIONPLUS นะครับ by Watsons X น้องฉัตรตัวนี้คือ solution นะครับเพราะวัตสันเนี่ยคือ Beauty Health and Beauty Solution จริงๆ
ครับ ครับ
ครับ
จริง ๆ ช่วงต้นครับ
ครับ
เฟิร์สกับข้าวตังนึกขึ้นได้ว่าเราน่าจะหยิบสมุดโน้ตกับปากกามา เพราะว่า
มาจดด้วยเนาะ
ใช่เพราะว่ามีทั้งคอลลาบูส
ใช่ครับ คอลลาบูสแปลว่า
แล้วก็มี ที่มันเป็นตัวช่วยกระตุ้นคอลลาเจนในร่างกายของ
คร
ครับ
ับ
เราเพราะว่าถ้าตัวคอลลาเจนหายไปนี่ผมฟังไง
ผม อ่าใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่าถ้าตัวคอลลาเจนหายไปเนี่ยมันจะทำให้ผิวหน้าของเรามีริ้วรอย
ครับ
แล้วก็
ถูกต้องแก่ก่อนวัยใช
ดูมีอายุมากยิ่งขึ้นใช่
ครับผม
่
ครับเนี่ย
ใช่ก็วันนี้ก็คือได้ <laughs> เก่งมากเพื่อน
<laughs> เลิศ
ครับก็วันนี้ก็ได้เขาเรียกว่าอะไรได้รับความรู้ใหม่ๆที่เรายังไม่เคยแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่เคยใช้วิธีนี้อะไรอย่าง
ครับ
ใช่
เงี้ยครับใช่ซึ่งเขาทำคิดว่ามันเป็นวิธีที่ดีมากๆเพราะว่า
ครับ
พื้นฐานของผิวที่แข็งแรงก็คือทำให้ผิวชุ่มชื้น
อืม
ผิวไม่แห้งอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ซึ่งน้องตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากครับใช่
ครับ ตอบโจทย์เลยนะครับดังนั้นห้ามพลาดเพราะที่
ทราย
ใส่ อะไรครับ ฮะ สครับสครับ
ฉันบอกแล้วว่าข้อสุดท้ายจะทำให้มันยากขึ้น
สครับเป็นคำตอบที่ ผิดครับ แป้งพับ ทรายกับแป้งพับ
ใช่แป้งครับ
ถ้าทรายอยู่ในแป้งพับเอามาซับหน้าน้องชาติ ได้ไหม หน้าขูดเหมือนกันเนาะแป้งพับผิดครับทางนี้ครับ รองพื้น ไม่ได้ต่างจากแป้งพับเมื่อกี้เลย เข้าใจยัง แป้งพับผิดครับอะไรนะครีมกันแดด
แต่
ครีมกันแดดมีทรายอยู่ข้างใน ฉันบอกแล้วนะผิดครับใบเพิ่มครับ คำตอบอะไรนะ
แข็งครับ แข็งครับ
แข็ง ทรายและแข็ง อะไร อายแชโดว์
ไม่ใช่ว้า
อายแชโดว์ทำมาจากทรายอย่างเงี้ยหรอ มีอีกไหมเร็วๆฮะ ฮะ เฮ้ยเธอคนนี้ตอบแล้ว สบู่ แบบมีทรายทำให้มันแบบสครับได้แล้วก็แข็งด้วย
อ๋อสครับครับอ๋อ
เนาะผิดครับ
ลองฟังคำใบ้เพิ่มไหมลองฟังคำใบ้เพิ่มไหม
เพิ่มอีกอันหนึ่งเพิ่มอีกอันหนึ่ง
ความร้อน
ความร้อน เร็ว อะไรนะใครตอบได้ดูตอบว่าอะไรครับ กระจกทำไมถึงกระจก ทำไมถึงกระจกครับ ฮะ
กระจกทำมาจากทราย
ใช
กระจก่ทำมาจากทรายแล้วมันแข็งด้วยแล้วก็ต้องใช้ความร้อน โทษนะ ถ้าฉันไม่เรียนวิทยาศาสตร์กายภาพมาเนี่ย ฉันจะเฉลยข้อนี้ได้ไหมก่อน
แต่นี่ผมพูดจริงๆนะว่า
ทำไม
เรื่องนี้เนี่ยผมเรียนรู้จากการเล่นเกม เพราะว่าผมเล่นเกมอยู่
จ้ะ
แล้วมันมีการคราฟของเกิดขึ้นมันต้องใช้ทรายกับความร้อนเพื่อให้ได้กระจกขึ้นมา
อ๋อ อ่า
นั่นหมายความว่ากระจกถูกต้อง <laughs>
เก่งมากเก่งมากเก่ง